สวัสดีค่ะณตาพรภูรัตนวัฒน์นะคะ อายุ 39 ปีค่ะ ก็ตอนนี้ทำงานเป็นเอเจนต์นะคะ ในหน้าที่ดินอยู่ค่ะ จริงๆ ได้ยินมานานแล้วนะคะ เรื่องน้ำดื่มอัลคาไลน์หรือว่าน้ำด่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังเอ๊ะมันดีจริงหรือเปล่า มันช่วยอะไรเราได้บ้างจริงหรือเปล่าแค่น้ำมันจะช่วยอะไรเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปศึกษาหาความรู้แล้วพอดีก็เจอน้ำตัวเนี้ยที่งานอีเวนต์นะคะก็เลยลองซื้อมาดื่มดูหลังจากที่ศึกษามาสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของน้ำที่มีความพิเศษเรื่องของค่า pH 8.5 ตอนแรกก็ยังไม่รู้อะพอลองดูมันก็รู้สึกพอทานเข้าไปแล้วอะค่ะมันก็รู้สึก fresh ขึ้นแล้วก็สดชื่นขึ้นจากเดิมแบบว่าทำงานเจอแดดเจอฝนเจอลมก็รู้สึกอ่อนล้าเพลียแต่พอดื่มตัวนี้แล้วมันก็รู้สึกโอเคมันก็สดชื่นขึ้นก็คือมีแรงออกไปทำงานต่อไปค่ะ คือจริงๆแล้วสำคัญมากก็คือคนในครอบครัวค่ะก็จะให้พี่กินให้พ่อกินเพราะคุณพ่อเป็นเบาหวานอยู่และตัวนี้เนี่ยมันก็ช่วยเรื่องของแบบการปรับสมดุลในร่างกายด้วยคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องไขข้อกระดูกแบบปวดเมื่อยคือโรคคนแก่อะค่ะก็เลยอยากจะแนะนำให้คุณพ่อดื่มแต่พอตอนที่ซื้อไปกลับไปให้คุณพ่อดื่มนะคะก็รู้สึก คุณพ่อก็กระปรี้กระเปร่าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูไม่อ่อนเพลียดูแบบ fresh ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าโอเคน่าจะเป็นแฟนคลับประจำสำหรับ WBP แน่นอนค่ะ